โอเค สวัสดี FC หมดทุกคนเนาะ คลิปนี้มาพบกับ aldus beno1 อีกคือเก่าทุกคน โอ้โห เบิ่งชื่อ FC ทุกคน มันอยากเกินไปนะด็อกเตอร์ มันอยากเกินหั้นนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ กะจะมาจัดให้ตามคำขอ FC แล้วกะจัดให้หลายๆคนที่ขอกันเข้ามานะทุกคนเนาะ บอกให้อัดคลิปยาวๆเลยทุกคน ต่อไปก็สิอัดให้ยาวๆเลยแหละทุกคน อัดแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะทุกคนเนาะ สิบ่มีการตัดแบบย่อเข้านะทุกคนเนาะ หลิ้นยาวปานใดก็สิประมาณนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะ เข้ามาเฮาก็มาฟาร์มกันเลยเนาะทุกคนเนาะ หลิ้น aldus นี่มันจะลำบากย้อนว่ามันจะมีการเก็บสแต็กเนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าบ่มีสแต็กนี่เฮาจะหลิ้นบ่ได้เลยแหละทุกคน ก็จะลำบาก บ่คือตัวละครทั่วไปนะทุกคนเนาะ สายป่า มาจังหวะนี้เฮาก็มาเอาตัวนี้ทุกคน ว่าสิมาลาดบ่ได้ทุกคน ลานเซลอนมาเอาไปได้นะทุกคนเนาะ เฮามาต่อเรื่อง aldus กันเลยทุกคน aldus นี่มันจะต่างจากตัวละครตัวอื่นนะทุกคนเนาะ ถ้าหลิ้นป่านี่ทุกคน ตัวอื่นนี่ถ้าหลิ้นเลเวลสูงแล้วทุกคน เฮาสามารถไล่ฆ่าได้ทุกคน แต่ว่าอันนี้ aldus นี่เลเวลขึ้นอยู่ แต่ว่าถ้าสแต็กบ่อันนี้ก็ไปทุบฝ่ายตรงข้ามบ่ตายคือเก่านะทุกคนเนาะ ทุบศัตรูบ่ตายบ่แตกคือเก่า เพราะว่ามันจะบ่แฮงนะทุกคนเนาะ สำหรับ aldus นี่เฮาต้องดุฟาร์ม ดุเก็บ แบบดุทุบหั้นนะทุกคน แล่นเข้าเลนนั้นเลนนี้เนาะทุกคนเนาะ ไปทุบเอา เพื่อจะได้สแต็กเนาะทุกคนเนาะ กะมาเบิ่งนำกัน เอามาจังหวะนี้จุลงออกมา จะได้จุลง 3 รุม 1 ทุกคน เรียบร้อยทุกคน ถือว่าเฮาก็มาลาดเพื่อนไปได้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอ้ ก็สิ มาจังหวะนี้เฮาก็บ่รอช้านะทุกคน ได้โอกาสเฮาก็มารุมตีป้อมกันไปเลยทุกคน ตีทองเฮาจะได้เงิน แล้วก็ได้เทิงป้อมเขาอีกเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ตีไปเลยทุกคน มาจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามมาเติมบ่ทันเนาะทุกคน เอาจังหวะนี้จุลงเข้ามาเลยทุกคน โอ้โห จังหวะนี้เฮาเปิดอัลติเข้าไป จุลงแล่นเข้าป้อมทุกคน มาจังหวะนี้ซางเออทุกคน โอ้โห บ่ได้ทุกคน ถือว่าลัวอี้ บ่แม่นซางเออนะทุกคนเนาะ เว้าผิดทุกคน <laughs> ถือว่านักเวทของเฮาลัดไปได้นะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็มาเปิดหลอด ถุย เปิดเต่ากันเนาะทุกคนเนาะ สำหรับเปิดเต่าแล้วทุกคน เฮาก็บ่รอดเนาะทุกคนเนาะ ทีมเขามาเติมทุกคน บ่ได้ เสียทั้งเต่า เสียทั้งคิวไปเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าเฮาก็ตายไปทุกคน <laughs> เกิดมาจังหวะนี้เฮาก็มาขอฟาร์มกันอีกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาคืนเนาะทุกคนเนาะ ใจเย็นๆทุกคน ป่ามันได้ใจไปเนาะทุกคนเนาะ สำหรับต้นเกมทุกคน เดี๋ยวท้ายเกมสิไปทุบมันหมัดละตัวเองทุกคน เอามาจังหวะนี้จุลงว่าจะได้ทุกคน เปิดอัลติบินเข้าไปเลย จังหวะนี้บ่น่ารอดเนาะทุกคน จุลง จังหวะนี้เรียบร้อยทุกคน โอ้โห ยืนท่าตายเลยเนาะทุกคนเนาะ พื้นไปก็บ่รอดแน่นอนแหละ อัลติอีหยังก็หมดแหละ จุลงหั้นนะทุกคน <laughs> เอามาจังหวะนี้เฮาก็มาตีเลนอีกเนาะทุกคนเนาะ มีครีปให้ตีก็ตีไปเลยทุกคน หลิ้น aldus นี่ทุกคน เพราะว่ามันจะซ่อยให้สแต็กของเฮาขึ้นไวเนาะทุกคนเนาะ ถ้าอาศัยแต่ป่า อาศัยแต่เวลนี่บ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เฮาต้องตีครีปตีป่าตีอีหยัง เฮาต้องดุแล่นดุไปแหละทุกคน ดุเข้าเนาะ มาจังหวะนี้เฮาว่าสิตีทองทุกคน ทีมมาเติม มาจังหวะนี้จุลงดึงออกมาทุกคน ดึงออกมา ນີ້ທຸກຄົນ ໄດ້ຄິວໜຶ່ງໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າໂອເຄໄປແລ້ວທຸກຄົນ. ເອົາ ມາຈັງຫວະນີ້ເຮົາກໍມາເອົາບັບຝ່າຍກົງກັນຂ້າມເລີຍທຸກຄົນ. ຂໍແຕ່ບັບຢ່າງດຽວນີ້ ໄດ້ບັບແລ້ວເຮົາກໍໜີປະເລີຍທຸກຄົນ. ບອກເລີຍວ່ານັກເວດເຮົາໂຄດແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນຈະເກີນໄປນະທຸກຄົນ. ຢູດາລາ ຖ້າໃຜຫຼິ້ນເກີດແບບວ່າໃສ່ສະກິວ 1 ສະກິວ 2 ແລ້ວກໍສະກິວ 3 ແບບຕາຍບາດດຽວເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ໂຄດແຮງເລີຍແຫຼະຢູດາລາທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ຢູດາລາຂ້າໄປແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາເປີດອັນຕີຄູ່ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍມາຕີບັບໄປກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຂໍຟາມເລເວວໄປກ່ອນ ສາຍປ່າເຮົາ ໂອ້ໂຫ ຢາກກະຕຸກແດ່ທຸກຄົນ <laughs> ເພາະວ່າມີຄົນແຊັດມາແດ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍລໍຕິດຕາມທຸກຄົນ ເຮົາຂໍເກັບສະແຕັກກັນໄປກ່ອນທຸກຄົນ. ຫຼິ້ນ aldus ມັນຈະລຳບາກຍ້ອນສະແຕັກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມີຫຼາຍຄົນວ່າ ອ້າຍ ຫຼິ້ນເປັນຫຍັງຄືບໍ່ແຮງບໍ່ຫຍັງທຸກຄົນ ຍ້ອນວ່າເກັບສະແຕັກບໍ່ເປັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເລເວວໄດ້ແລ້ວກໍໄດ້ແຕ່ບວກຢ່າງດຽວທຸກຄົນ ບວກໂດຍທີ່ບໍ່ເບິ່ງສະແຕັກ ບໍ່ເບິ່ງເຄື່ອງຂອງເຮົາເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນຈະບໍ່ແຮງ. ເຄື່ອງເຮົາຈະອອກຢູ່ ແຕ່ວ່າສະແຕັກເຮົາບໍ່ອັນນີ້ນີ້ກະບໍ່ມີປະໂຫຍດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າສະແຕັກກັບປັ້ນຂອງ aldus ນີ້ ຖ້າວ່າຫຼາຍເທົ່າໃດຍິ່ງດີນະທຸກຄົນເນາະ. ເຄື່ອງບໍ່ສຳຄັນ ສຳຄັນທີ່ສະແຕັກ. ເອົາ ມາຈັງຫວະນີ້ທຸກຄົນ ເປີດອັນຕີເຂົ້າໄປເລີຍທຸກຄົນ. ນາທານຢູ່ປ້ອມຄົນດຽວທຸກຄົນ. ມາຈັງຫວະນີ້ວ່າຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ໝັດດຽວລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ນີ້ທຸກຄົນ ຂໍ້ສັງເກດທີ່ວ່າທຸກຄົນຄວນເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ເລເວວ 9 ທຸກຄົນ ທຸບໝັດດຽວທຸກຄົນ ທຸບໝັດດຽວ ມັນຈະເກີນໄປບໍ່ດັອກເຕີ? ແລ້ວກະສາເຫດມັນກໍຄືສະແຕັກຂອງເຮົາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສາເຫດທີ່ວ່າເຮົາທຸບໝັດດຽວໄດ້ ກໍຄືເກັບສະແຕັກໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ມາຈັງຫວະນີ້ທຸກຄົນ ສັ່ງມາອີກທຸກຄົນ ຈັງຫວະນີ້ລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ໝັດດຽວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ທີ່ສຳຄັນຂອງ aldus ນີ້ຄືສະແຕັກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຄື່ອງນີ້ກະບໍ່ສຳຄັນປານໃດ ຖ້າວ່າຕົ້ນເກມນີ້ອອກສອງອັນກະທຸບໝັດດຽວໄດ້ທຸກຄົນ ຖ້າວ່າເຮົາເກັບສະແຕັກໄວ້ທຸກຄົນ ມັນແຮງຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ນີ້ເຮົາທຸບຄຣິບມີແຕ່ສອງໝັດສອງໝັດເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖືວ່າເຮົາທຸບໄປໝັດລະຕົວແລ້ວທຸກຄົນ. ມາຈັງຫວະນີ້ທຸກຄົນ ຈູລົງ ຈູລົງ ມາຈັງຫວະນີ້ເປີດອັນຕີບິນເຂົ້າໄປເລີຍທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດຈັງຫວະນີ້ມາເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນ ຈູລົງຊິລອດຫຼືບໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາຈັງຫວະນີ້ຕູມ ໂອ້ໂຫ ເຮົາຄິດວ່າລາວທຸບລາວໝັດດຽວເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ເຮົາຈົນໝັ້ນໃຈເລີຍທຸກຄົນ ເຮົາທຸບແລ້ວເຮົາແລ່ນອອກເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາຄິດວ່າລາວທຸບລາວແຕກແລ້ວທຸກຄົນ <laughs> ສຸດທ້າຍລາວເປີດອັນຕີແລ່ນໜີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງທຸກຄົນ ຖ້າເອົາໃໝ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖືວ່າລາວໂຊກດີໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາ ມາຈັງຫວະນີ້ເຮົາກໍມາຕີຄຣິບຢູ່ເລນເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ທີມເຮົາກໍບວກເລີຍຢູ່ເລນກາງທຸກຄົນ ບຸກກັນຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນ. ເຮົາກໍມາຕີຄຣິບແບບບໍ່ໄປເຕີມທີມເລີຍເນາະ. ຖືວ່າທີມເຮົາເອົາຢູ່ນະ ສ່ຳນີ້ທຸກຄົນ ບໍ່ຕ້ອງໄປເຕີມກໍໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. <laughs> ມາຈັງຫວະນີ້ກໍເປີດອັນຕີຂຶ້ນໄປຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ. ມາຈັງຫວະນີ້ ໂອ້ໂຫ ເຂົາແລ່ນເຂົ້າປ້ອມໝົດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕ້ອງຖອຍກ່ອນ. ມາຈັງຫວະນີ້ເຮົາກໍມາຕີບັບຄືເກົ່າທຸກຄົນ ຕີໄປເລື້ອຍໆທຸກຄົນ ຈົນກວ່າເຮົາຈະພໍໃຈສະແຕັກສ່ຳ 300 ນີ້ໝັດລະໂຕແຫຼະທຸກຄົນ. ສ່ຳ 200 ນີ້ກະສ່ຳສອງໝັດກໍຄືຊິແຕກແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາຈັງຫວະນີ້ພ້ອມແລ້ວທຸກຄົນ ນາທານຈັງຫວະນີ້ຕູມລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ໝັດດຽວ. ໂອ້ໂຫ ມັນຈະເກີນ ມາຈັງຫວະນີ້ລານສະລັອດໝັດດຽວທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າອີຫຍັງວະ ອາລູກາດເກັບໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ໜ້າເສຍດາຍທຸກຄົນ. ເອົາ ມາຈັງຫວະນີ້ເຮົາດັກປ່າເລີຍທຸກຄົນ ດັກປ່າ ປ່ອຍອາລູກາດອອກໄປລໍ້ມັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອ້າວ ອາລູກາດອອກໄປເປັນເຫຍື່ອທຸກຄົນ. ເອົາ ມັນຊິກ້າເຂົ້າມາຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ? ສົງໄສມັນຈະຮູ້ແລ້ວວ່າເຮົາຢູ່ໃນປ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນຈຶ່ງບໍ່ອອກມາ. ຈັງຫວະນີ້ວ່າຈະໄດ້ ເອົາ ແທງມັນ ແທງມັນສະປີດອອກມາເລີຍທຸກຄົນ. ຈັງຫວະນີ້ເຮົາເປີດເລີຍທຸກຄົນ ເຂົ້າມາເປີດເລີຍ ຈັງຫວະນີ້ຕູມ ລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ຖືວ່າເຮົາເກັບໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ຈັງຫວະນີ້ຈູລົງດັນເລນລຸ່ມທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ເປີດອັນຕີລົງໄປຢາມເລີຍທຸກຄົນ.
มาเบิ่งนำกันจังหวะนี้ทุกคน จุลงสิรอดหรือบ่ทุกคน ตูม จังหวะนี้ได้เรียบร้อยทุกคน โอ้โห ถือว่าเฮาเก็บจุลงไปได้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> บอกเลยว่ามีตัวใดไปยืนเล่นคนเดียวน่ะ บอกเลยว่าลำบากเลย ถ้าว่า aldus เกิดเนาะทุกคนเนาะ บินใส่บินใส่จนว่าอยากอุกใจพู้นแหละทุกคน มันอยากเกินไปนะด็อกเตอร์ สำหรับ aldus นี่โคตรโกงเนาะทุกคนเนาะ เสียดายแต่ช่วงนี้มันอยากเนิร์ฟลงแหน่จักหน่อยทุกคน บ่ค่อยแฮง แต่ว่ามันก็ยังแฮงอยู่นะทุกคน ช่วงนั้นที่ว่ามันอันน่ะ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรแรงเนาะทุกคนเนาะ แบน aldus ทุกตาเลยถ้าว่าลง เอามาจังหวะนี้ทุกคน จังหวะนี้เฮาว่าสิเข้าไปลัดลานเซลอสทุกคน ลัดบ่ได้ทุกคน คาลีเก็บไปก่อนทุกคน <laughs> เสียดายไปเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เอามาจังหวะนี้ทุกคน เปิดอัลติใส่ซังเออ แม่นบ่ ซังเออเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันจังหวะนี้ เรียบร้อยทุกคน หมัดเดียวทุกคน มันจะเกินไปนะทุกคน มาจังหวะนี้ทุกคน โอ้โห ทุบหมัดเดียวเกือบแตก สุดท้ายอลูการ์ดเข้ามาก็เก็บไปเนาะทุกคน น่าเสียดายไปเนาะทุกคน ถือว่าเรามาลัดไปได้ทุกคน จะได้นาธานจังหวะนี้สิเอาหรือบ่ จะได้ โอ้โห ถือว่าเราใส่สกิลออกไปได้เนาะทุกคนเนาะ ถือว่ารอดไปทุกคน เราสิรอดทุกเทื่อ มาจังหวะนี้เฮามาดักป่า ดักป่า จังหวะนี้ออกมาจุลง ลง จะได้จุลง โอ้โห จุลาลามาเก็บไปก่อนทุกคน ขอ เรียบร้อยทุกคน ถือว่าได้คิวหนึ่งไปเนาะทุกคนเนาะ ถอยก่อนทุกคน เอาจังหวะนี้แทงเราออกมาทุกคน โอ้โห สปีดออกมาจังหวะนี้ก็ทุบใต้กลางล้อเลยเนาะทุกคนเนาะ ชื่อว่าซื้อกระหังซะ มันมีกระด้งอยู่ <laughs> มันถือกระด้งเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ไผที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องยูทูบเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบโน1เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ จังหวะนี้เฮาก็บ่ยอมกลับป้อมเลยทุกคน มาตีบัฟกันต่อเลยทุกคนเนาะ เพื่อจะเก็บเลือดไปเนาะทุกคนเนาะ เอามาจังหวะนี้ขอถือบัฟ อย่ามาล่อ <laughs> เอาจังหวะนี้เฮาขอตีครีปเก็บสแต็กไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ 3 จ้ำ 500 เนาะทุกคนเนาะ เอามาจังหวะนี้ว่าจะได้จุลงออกมาทุกคน จุลงออกมาจังหวะนี้เราสิเอาหรือบ่ทุกคน โอ้โห เราใส่สกิลเข้ามาเลยทุกคน จังหวะนี้ว่าจะได้ ขอเราสองหมัดเอง ตูม เรียบร้อยทุกคน โอ้โห สองหมัดแตกเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าเก็บจุลงไปได้ มาจังหวะนี้เปิดอัลติเข้าไปใส่ซังเออเนาะทุกคนเนาะ อ้าว ซังเออแล่นเข้าป้อมบ่ได้ทุกคน ต้องถอยก่อนทุกคน ถึงเข้าไปก็คือตายแน่นอนทุกคน เอามาจังหวะนี้ทีมเฮาก็บี้ไล่บี้เขาเลยเนาะทุกคนเนาะ มาเอาบัฟ <laughs> ไปเลยเนาะทุกคนเนาะ บ้าตีบัฟเนาะทุกคน มีอีหยังให้ทุบก็ทุบไปเลย หลิ้น aldus นี่ทุกคน ทุบอีหยังที่ขวางหน้าก็ทุบไปเลยเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเก็บสแต็กของเฮาทุกคน สแต็กหลายเท่าใดยิ่งแฮง เอามาจังหวะนี้ดักป่า เอาเราออกมาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคน หมัดเดียวทุกคน โอ้โห ถือว่าลานเซลอสสตาร์ขาดไปเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ถือว่าเฮาดักป่าแล้วก็ลาวย่างออกมาแบบโง่ๆ ทุกคน ก็ปั่นโยนลงบาดเดียวแตกไปเลยเนาะทุกคนเนาะ มันอยากเกินไปนะ มันอยากเกินไปบ่ด็อกเตอร์ เอามาจังหวะนี้ทีมเฮาก็ไล่บี้ไล่ฆ่า เอามาจังหวะนี้เฮาก็มาดักป่าอีกคือเก่าทุกคน ลานเซลอสออกมาอีกคือเก่าทุกคน ตูม เรียบร้อยทุกคน โอ้โห ถือว่าอีหยังว่าลายหลวงน่าจะหัวฮ้อนเนาะทุกคนเนาะ สำหรับลานเซลอส <laughs> ທຸບໝັດດຽວແຕກໄປເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາຈັງຫວະນີ້ ເອົາ ທີມເຮົາເຂົ້າໄປເຕີມເລີຍທຸກຄົນ ແທງເຂົ້າໄປເຕີມ ຈັງຫວະນີ້ທຸກຄົນ ເຂົ້າໄປລາດໄດ້ຫຼືບໍ່ ຕູມ ຕູມ ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າເຮົາໄດ້ຄິວໜຶ່ງໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ເໜືອເທບໄປທຸກຄົນ. ເອົາ ມາຈັງຫວະນີ້ເຮົາກໍມາດັນເລນຂ້າງໄປເລີຍທຸກຄົນ. ເອົາ ເປີດອັນຕີເຂົ້າໄປຈັງຫວະນີ້ ຈັງຫວະນີ້ຊ່າງເອີຈະວ່າຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ກ້າເຂົ້າໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ ຈຸລົງອອກມາທຸກຄົນ ຢ້ານຈຸລົງຊິເຂົ້າໄປ. ເອົາ ມາຈັງຫວະນີ້ວ່າຈັ່ງໃດຈຸລົງ ວ່າຈັ່ງໃດ ຕູມ ລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າເກັບລາວຄາປ້ອມເລີຍທຸກຄົນ. ມາຈັງຫວະນີ້ເຮົາຊິຈົບລາວໄດ້ຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ ກໍມາເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າເຮົາຊິຈົບຝ່າຍກົງກັນຂ້າມໄດ້ຫຼືບໍ່. ມາຈັງຫວະນີ້ໄດ້ໂອກາດດີແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາ ມາຈັງຫວະນີ້ຍັງເຫຼືອແຕ່ຊ່າງເອີຄົນດຽວ. ອ້າວ ລານເຊລອດອອກມາ ຕູມ ລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ໝັດດຽວມັນຈະເກີນໄປ. ຊ່າງເອີເປີດອັນຕີອອກມາຈັງຫວະນີ້ ກົດສະໂລເຂົ້າໄປລຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ຖືວ່າເກັບໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແທງລາວກໍອອກມາເຕີມບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ຕ້ອງຖອຍກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເລືອດເຮົາໜ້ອຍດຽວທຸກຄົນ ຖອຍກ່ອນ. ມາຈັງຫວະນີ້ເປີດອັນຕີເຂົ້າໄປທຸກຄົນ ເປີດອັນຕີເຂົ້າໄປຄູ່ຝ່າຍສັດຕູໃຫ້ເຂົ້າໃນຖານເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິຕີປ້ອມເພື່ອຈົບເນາະທຸກຄົນ. ຈະໄດ້ຈັງຫວະນີ້ ໂອ້ໂຫ ທີມເຮົາກໍບໍ່ຕີປ້ອມບໍ່ຕີຫຍັງເລີຍທຸກຄົນ ຕີແຕ່ຄຣິບ. ມາຈັງຫວະນີ້ນາທານທຸກຄົນ ໂອ້ໂຫ ຖ້າເຮົາທຸບປ້ອມນີ້ສອງໝັດກໍແຕກແລ້ວທຸກຄົນ. ອັນນີ້ວ່າຢາກຂ້ານາທານເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຸດທ້າຍຈຸລົງດຶງເຂົ້າໄປ ເຮົາກໍແຕກຕາຍຟຣີໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າຝ່າຍສັດຕູເຮົາກໍຈົບໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າທີມເຮົາຈົບໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບລົງເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໃຜທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເບໂນ1ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກະໃຜທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ໃນຊ່ອງ ໃນຕິກຕັອກເນາະທຸກຄົນເນາະ ກະກົດເຂົ້າທີ່ໜ້າໂປຣໄຟລ໌ຕິກຕັອກ ຈະເຫັນໂລໂກ້ຢູທູບເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄລິກເຂົ້າຈະເປັນຊ່ອງຢູທູບ ແລ້ວກໍຢ່າລືມໄປກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຕິດຕາມເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຂອບໃຈ.